สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์ประจำหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพุธที่ 8 เมษายนนะครับ กลางสัปดาห์ที่โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับ ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลลีกเอเชีย 1 คู่ที่น่าสนใจนะครับ เป็นศึกฟุตบอลวิชายารีกาทาจิกิสถานนะครับ เป็นการเจอกันระหว่าง CSKA โปมีครับ เปิดบ้านพบกับ FK กูจันนะครับ คู่นี้สถิติเก่ายามเจอกันถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับ 5 เกมหลังสุดที่ดวลกันนะครับ ต่างฝ่ายเนี่ยต่างผลัดกันชนะแพ้อย่างละ 1 เกมนะครับ แล้วก็ที่เหลืออีก 3 เกมเนี่ยเสมอกันรวดนะครับ วันนี้เป็นการเปิดฤดูกาลนะครับ ฤดูกาลก่อนทาง CSKA โปมีเนี่ยจบอันดับ 4 นะครับ แล้วก็ทรงบอลเนี่ยค่อนข้างดูธรรมดานะครับ เกมรุกไม่ดุนะครับต่างจากทางทีมเยือนครับ ทางคูจันเนี่ยเป็นทีมที่ผลงานดีขึ้นมาเยอะครับในช่วง 2-3 ปีหลังสุดนะครับ แล้วก็ฤดูกาลก่อนเนี่ยจบรองแชมป์นะครับ ดูจากขุมกำลังถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ มี 4 นักเตะทีมชาติทาจิกิสถานครับติดทีมอยู่ แล้วก็มีแกนหลักตัวเก่งครับอย่างทางฟักตุโรฟารูโคเยครับเป็นกองกลางตัวเก่งที่รับใช้ทีมชาติทาจิกิสถานเนี่ยถึง 68 นัดยิงไปเข้าประตูเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมมองว่าทรงบอลของทีมเยือนเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นดูดีกว่าชัดเจนแล้วก็เกมรุกเนี่ยหวังผลได้มากกว่ากำแพงครับที่เปิดมาให้ CSKA โปมีครับเป็นต่อที่ 0.25 คู่นี้ครับเชียร์ทางบอลรองเชื่อว่าทีมเยือนครับคูจานสู้ได้อย่างน้อยครับมี 1 แต้มก็เผลอเนี่ยมีโอกาสเทเต็มด้วยการบุกเก็บ 3 แต้มได้เชียร์ทาง FK คูจันนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ